สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำสไลม์นะคะ สีใส แต่ว่ามันมีบอแรกซ์นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำเป็นสไลม์เรืองแสงนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีน้ำขนาด มิลลิลิตร เป็นมิลลิลิตรนะคะ ประมาณ 250 มิลลิลิตรนะคะ เราใช้ขวดสิงนะ เราวัดแล้วนะคะ ประมาณ 7 เซนนะคะ เราก็จะมี แก้วสำหรับเอาไว้คนนะคะ แล้วก็จะมีกล่องสำหรับใส่สไลม์ มีกาว อันนี้เราต้องใช้กาวน้ำใสนะคะ เพราะว่าเราจะทำสีใส แล้วก็จะมีบอแรกซ์ นะคะ แล้วก็สีผสมอาหาร ใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ กากเพชร ช้อนคน ช้อนตวง บาบาบา นะคะ โอเค เราก็มาผสมน้ำบอแรกซ์กันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็ตามที่บอกนะคะ สิงขวดอย่างนี้นะ เห็นไหม ประมาณ 7 เซนนะคะ ถ้าใครไม่มีที่ตวง อันนี้เราใช้ขวดนมน้องตวงนะคะ มันมีให้อยู่นะ เปิดฝาค่ะ 250 มิลลิลิตรต่อบอแรกซ์ 1 ช้อนชานะคะ เราแกะบอแรกซ์กันเลย เราเพิ่งซื้อมานะ ยังไม่ได้แตะต้องอะไรเลย ก็เพิ่งแตะต้องตอนคลิปเมื่อกี้นั่นแหละ นะคะ แล้วเราก็มีช้อนตวงนะคะ อันนี้เป็นช้อนชา ตวงไปเลย ประมาณ 5 มิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็ปิดปากถุงไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้ ให้แน่นนะคะ แล้วก็เขย่า เขย่าให้มันเข้ากันนะคะ ถ้าเข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนใส่กาวค่ะ เราใช้เป็นกาวน้ำใสของ B2S นะ เทลงไปเลย เทตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้เหลือน้อยเราก็จะใช้หมดเลยนะ มันเป็นกาวน้ำใสอ่ะ ก็จะมองไม่เห็นเท่าไหร่เนาะ เท่านี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำ ใส่ไหม ใส่ แป๊บนึง น้ำนะคะ น้ำก็ประมาณ เราจะประมาณเท่าไหร่ดี ใช้ช้อนตวง อันนี้เป็นช้อนใหญ่สุดนะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ประมาณเมื่อกี้แหละ ก็ตวงแบบตามใจฉัน เสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งคนนะคะ เราใส่สีผสมอาหารก่อน วันนี้จะทำสีม่วงนะคะ ขอให้แกะตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวไปแกะแป๊บนึง อุ๊ย ขออภัยค่ะ ค่ะ แล้วก็แกะแล้วนะ เราใส่ลงไปนิดเดียวค่ะ เพื่อความปลอดภัยเราควรใช้ช้อนนะ ประมาณนี้พอเยอะไปไหมอะ ไม่เป็นไรหรอก นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนก่อนนะ อุ้ย ไม่น่าเลย โคตรเข้มอะ ดูดิ มันมืดไปอะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่น่าเลย เดี๋ยวสีอื่นผสมนะ <laughs> เราจะใช้สีส้มผสมนะคะ ค่ะ ตัดสีส้มก่อนนะ เฮ้ย ไม่น่าเลย ใส่ลงไปแล้วก็คน มันจะช่วยให้ได้ไหมเนี่ย มันไม่ช่วยเลยอะ ไม่เป็นไรหรอก ก็โอเคนะคะ อือฮึ แล้วทีนี้สีมันมืดนะ เราก็จะไม่ใช้กากเพชรนะคะ โอเค ถึงขั้นตอนน้ำบอแรกซ์ของเรา ใส่ลงไปก่อนนะคะ 1ช้อนโต๊ะ เอ้ย 1ฝา ก่อนนะ เริ่มมาละ เฮ้ยเจ๋งอะ เพื่อความง่ายนะคะ เพื่อความง่ายเราจะใช้ตะเกียบคนนะ เพราะว่าช่องนี้มันเล็ก อือหือ อันนี้ไว้ไหนดี ไว้ไหนดี ค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆเลย ถ้ามืดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีมานอกบ้าน เฮ้ย เริ่มมาละ คือดีอะ บอแรกซ์มันดีมากเลยนะ จริงๆ สีแบบว่า ในกล้องมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวมาให้ดูตอนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วกลับมาเจอกันค่ะ ค่ะ ก็ได้แล้วนะ สีมันเป็นแบบสีกาแฟกาแฟอะเข้มๆ น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลแดงๆอะ ก็ได้แล้วนะ ติดมือนิดหน่อย อือฮึ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ บอแรกซ์ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อยากจะมาทำแก้มือนะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย